สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ หลังจากได้เรียนศึกษาร่ำเรียนถึงสี่ปี เขาก็เป็นจอมเวท หนึ่งคทา แล้วเขาก็เข้าถึงหลักสูตรที่เขาสามารถเข้าถึงได้ นายบูมก็คิดว่า ทำไงดีเนาะ ตอนนี้เขาอายุ สิบหก ปี อยู่ในการศึกษานี้มาสี่ปี แล้วด้วยการเป็นจอมเวทหนึ่งคทาของเขานั้น ทำให้เขาเป็นนักผจญภัยระดับสี่ ก็ถือว่าเก่งระดับหนึ่งแล้ว ส่วนนายบูมนั้นที่คิดว่าเขาจะเอาไงต่อกับชีวิตดี การศึกษาที่เขาสามารถเข้าถึงก็มีแค่นี้ ออกจากโรงเรียนเลยดีไหม หรือเรียนต่อไปดี คิดไปคิดมา เขาเรียนต่อไปดีกว่า แล้วเขาก็ พยายามหาเพื่อนแล้วกัน เพราะว่า อยู่มาตั้งสี่ปีแล้ว เป็นเบ๊เขามาตลอด เขาน่าจะสร้าง connection ไว้ บ้าง แต่ว่าเนื่องจากเขาเป็นแค่ชาวบ้าน และในโรงเรียนแห่งนี้ชาวบ้านที่มาเรียนนั้นก็ ไม่มีเลย นอกจากเขา เพราะว่าการที่ชาวบ้านจะมีเงินส่งเล่าเรียนขนาดนี้นั้น บ้าบอมาก จึงมีแค่ขุนนางที่มาเรียนได้ ในการศึกษานี้นั้น มันจะไม่มีระดับชั้นปี ปีหนึ่งปีสองอะไรไม่มี มีแต่ว่า คุณสามารถ เรียนได้ตลอดเวลา ขอแค่คุณมีเงิน มอบให้ทางโรงเรียนนั้น เป็นจำนวนที่เยอะมากต่อปี ซึ่งก็คือ ถ้าไม่มีเงินก็อยู่ในโรงเรียนรั้วโรงเรียนนี้ไม่ได้ เป็นมหาวิทยาลัยที่ขุดเลือดขุดเนื้อ ซึ่งนายบูมคิดอย่างนั้น แต่ว่าเขาคิดว่าอีกสักสี่ปีนะ แล้วเขาก็อยู่ต่อไป จนครบแปดปี ผลลัพธ์ที่ได้คือไม่ได้อะไรเลย ว่าเขารู้ทุกอย่างในมหาวิทยาลัยแห่งนี้แล้ว การศึกษาที่เขาจะเข้าถึงนั้น สำหรับชาวบ้าน ซึ่งเขาก็จ่ายเงิน ในการ เรียนที่แห่งนี้ แถมมากกว่าพวกขุนนางอีกด้วยซ้ำ แต่ว่าก็อย่างที่รู้กันว่าไม่มีประโยชน์แล้ว ในฐานะอายุ ยี่สิบ ปีนายบูมก็ออกจากการศึกษานี้ ซึ่งไม่มีใบรับรองอะไรเลย มีแค่ ได้ประสบการณ์สำหรับนายบูมแค่นั้นเอง